แนวข้อสอบ ความรู้เกี่ยวกับสินเชื่อเบื้องต้น คำถามข้อที่หนึ่ง หลักการวิเคราะห์สินเชื่อ ห้า ซี ข้อใดหมายถึงความสามารถในการชำระหนี้ กอไก่ Character ขอไข่ Capacity คอควาย Capital งองู Condition เฉลยข้อที่หนึ่งนะคะ สำหรับหลักการวิเคราะห์สินเชื่อ ห้า ซี ที่ข้อใดหมายถึงความสามารถในการชำระหนี้ก็คือ ขอไข่ Capacity ขอเพิ่มเติมข้อมูลเกี่ยวกับหลักการวิเคราะห์สินเชื่อ ห้า ซี นะคะ ก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง
Character.
ลักษณะของผู้ขอกู้ สอง
Capacity.
ความสามารถในการชำระหนี้ สาม
Capital.
เงินลงทุนของผู้ขอกู้ กิจการ สี่
Collateral.
หลักประกัน ห้า
Condition.
เงื่อนไขต่างๆ คำถามข้อที่สอง หลักการวิเคราะห์สินเชื่อ ห้า ซี ข้อใดสำคัญที่สุด กอไก่ Character ขอไข่ Capacity คอควาย Capital งองู Condition เฉลยคำถามที่สองนะคะ สำหรับหลักการวิเคราะห์สินเชื่อ ห้า ซี ข้อใดสำคัญที่สุด ก็คือ ข้อกอไก่นะคะ Character ที่เป็นลักษณะของผู้ขอกู้นั่นเอง ที่สำคัญที่สุดสำหรับหลักวิเคราะห์สินเชื่อ ห้า ซี คำถามข้อที่สาม หลักการวิเคราะห์สินเชื่อ ห้า พี เอส ข้อใดหมายถึงความเจริญก้าวหน้าของกิจการ กอไก่ Purpose ขอไข่ Payment คอควาย Protection งองู Prospective เฉลยข้อสามนะคะ สำหรับหลักการวิเคราะห์สินเชื่อ ห้า พี เอส ข้อใดหมายถึงความเจริญก้าวหน้าของกิจการ เฉลยก็คือ งองูนะคะ Prospective สำหรับหลักการวิเคราะห์สินเชื่อ ห้า พี เอส ก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง People สอง Purpose สาม Payment สี่ Protection ห้า Prospective อ่ะ หนึ่ง People เนี่ยก็คือหมายถึงลักษณะของผู้ขอกู้ สอง Purpose เนี่ยก็หมายถึงวัตถุประสงค์ สาม Payment เนี่ยก็หมายถึงการชำระคืน สี่ Protection ก็คือหลักประกัน ห้า Prospective ก็คือความเจริญก้าวหน้าของกิจการ หลักวิเคราะห์สินเชื่อ ห้า พี ก็คือ P ประกอบไปด้วย People Purpose Payment Protection Prospective People ลักษณะของผู้ขอกู้ Purpose วัตถุประสงค์ Payment การชำระคืน Protection หลักประกัน Prospective ความเจริญก้าวหน้าของกิจการ คำถามข้อที่สี่ วิธีการประเมินความเป็นไปได้ของโครงการ ประเมินตามข้อใดต่อไปนี้ กไก่ ระยะเวลาคืนทุน ขอไข่ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุน คอควาย มูลค่าปัจจุบันสุทธิ งองู ถูกทุกข้อ เฉลยข้อที่สี่นะคะ สำหรับวิธีประเมินความเป็นไปได้ของโครงการ ประเมินตามข้อใดต่อไปนี้ ก็คือระยะเวลาคืนทุนก็ใช่ อัตราส่วนหนี้ต่อหนี้สินต่อทุนก็ใช่ มูลค่าปัจจุบันสุทธิก็ใช่ คำตอบในข้อนี้ก็เลยต้องกางองูถูกทุกข้อ ขอเพิ่มเติมสำหรับวิธีประเมินความเป็นไปได้ของโครงการก็ประกอบประกอบ ประกอบไปด้วย แปด ข้อด้วยกันนะคะ ข้อหนึ่งก็คือระยะเวลาคืนทุน ยิ่งเร็วยิ่งดีดูอายุการใช้งานของทรัพย์สินด้วยนะคะ สอง ก็คืออัตราส่วนรายได้ต่อค่าใช้จ่ายควรมากกว่า หนึ่ง เท่า สาม มูลค่าปัจจุบันสุทธิต้องมีค่าเป็นบวก สี่ อัตราผลตอบแทนจากโครงการต้องมากกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ห้า อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนไม่ควรมากกว่า หนึ่ง เท่า หก อัตราส่วนหนี้สินต่อสินทรัพย์รวมไม่ควรมากกว่า หนึ่ง เท่า เช่นกันเนาะ อ่ะ สำหรับ ไอ ซี อาร์ หรือ Interest Coverage Ratio ความสามารถในการชำระดอกเบี้ย นี่ก็ต้องประเมินความเป็นไปได้ของโครงการด้วย แล้วก็มีการประเมินความสามารถในการชำระหนี้ด้วยนะคะ หรือเราเรียก ดี เอส ซี อาร์ หรือ Debt Service Coverage Ratio คำถามข้อที่ห้า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการประเมินความเป็นไปได้ของโครงการ กไก่ มูลค่าปัจจุบันสุทธิ ต้องมีค่าเป็นบวก ขอไข่ อัตราส่วนรายได้ต่อค่าใช้จ่ายควรมากกว่า หนึ่ง เท่า คอควาย ระยะเวลาคืนทุน ยิ่งเร็วยิ่งดี ดูอายุการใช้งานของทรัพย์สินด้วย งองู อัตราผลตอบแทนจากโครงการน้อยกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ เฉลยโจทย์ข้อที่ห้านะคะ ข้อใดที่กล่าวไม่ถูกต้องเนาะที่เกี่ยวกับการประเมินความเป็นไปได้ของโครงการ ก็คืออธิบายไปเมื่อกี้ว่ามูลค่าปัจจุบันสุทธิ ต้องมีค่าเป็นบวกใช่หรือไม่อ่ะตอนนั้นก็อธิบายไปแล้วนะเมื่อกี้จากข้อเมื่อกี้ก็คือต้องมีค่าเป็นบวกถูกต้องมูลค่าปัจจุบันสุทธิต้องมีค่าเป็นบวกนะ อ่ะดูข้อขอไข่ อัตราส่วนรายได้ต่อค่าใช้จ่ายควรมากกว่าหนึ่งเท่าอ่ะใช่ไหมมาเช็ค อัตราส่วนรายได้ต่อค่าใช้จ่ายควรมากกว่าหนึ่งเท่า อันนี้ถูกต้องอ่า คอควาย ระยะเวลาคืนทุน ยิ่งเร็ว ยิ่งดี ดูอายุการใช้งานของทรัพย์สินด้วย อันนี้ข้อแรกในการวิธีการประเมินความเป็นไปได้ของโครงการเลย อันนี้ก็ถูกต้องอ่ามาดูงองูว่ามันผิดตรงไหน มันเหลือช้อยสุดท้ายแล้วต้องตอบข้อนี้แน่นอนอ่ะอัตราผลตอบแทนจากโครงการน้อยกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ใช่ไหม ไม่ใช่ ในวิธีการประเมินความเป็นไปได้ของโครงการ อัตราผลตอบแทนจากโครงการต้อง มากกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ คำตอบข้อที่ห้า ข้อใดที่ไม่ถูกต้องก็คืององู คำถามข้อที่หก ข้อใดคือนโยบายสินเชื่อของธนาคาร กอไก่ สนับสนุนสินเชื่อตลอดห่วงโซ่มูลค่า ขอไข่ สนับสนุนสินเชื่อภาคเกษตรไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของเงินที่ให้กู้ในแต่ละรอบปีบัญชี คอควาย พัฒนาผลิตภัณฑ์และกระบวนการสินเชื่อให้ความรู้ทางเทคโนโลยีดิจิทัล งองู ถูกทุกข้อ เฉลยข้อที่หกนะคะ สำหรับข้อใดคือนโยบายสินเชื่อของธนาคาร กอไก่เนี่ยก็สนับสนุนสินเชื่อตลอดห่วงโซ่มูลค่านี้ก็ใช่ ขอไข่ สนับสนุนสินเชื่อภาคเกษตรไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของเงินที่กู้ ในแต่ละรอบบัญชีนี่ก็ใช่ คอควาย พัฒนาผลิตภัณฑ์และกระบวนการสินเชื่อให้ความรู้ทางเทคโนโลยีดิจิทัลนี่ก็ใช่ อ่าคำตอบในข้อหกใช่ทั้งหมดและก็ต้องตอบงองูถูกทุกข้อ ขอเพิ่มเติมสำหรับนโยบายสินเชื่อนะคะของธนาคารเนี่ยก็ประกอบไปด้วยสิบข้อด้วยกันสิบนโยบายไปเลยเนาะ นโยบายแรกก็คือสนับสนุนสินเชื่อแก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร บุคคล กลุ่มบุคคล ผู้ประกอบการ สหกรณ์ กองทุน กองทุนหมู่บ้านหรือชุมชนเนาะ แล้วก็และองค์กร นโยบายที่สองก็คือมีการสนับสนุนสินเชื่อตลอดห่วงโซ่มูลค่าเลย หรือ value chain financing เนาะ นโยบายที่สามก็คือ นโยบายพัฒนาผลิตภัณฑ์และกระบวนการสินเชื่อให้ความรู้ทางเทคโนโลยีดิจิทัล นโยบายที่สี่ สนับสนุนสินเชื่ออย่างมีคุณภาพ โดยมุ่งเน้นกระบวนการให้สินเชื่อที่ดี ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพบุคลากร นโยบายที่ห้า สนับสนุน กระบวนการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง นโยบายที่หก สนับสนุนให้ลูกค้าเข้าถึงระบบการประกันความเสี่ยง ความเสียหายในชีวิตทรัพย์สิน และอาชีพแบบครบวงจรเลย มุ่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกค้า นโยบายที่เจ็ด การบริหาร จัดการสัดส่วนสินเชื่อ เพื่อการบริหารสภาพคล่องให้เพียงพอ สนับสนุนนโยบายของรัฐอย่างมีประสิทธิภาพ นโยบายที่แปด ก็คือสนับสนุนสินเชื่อภาคการเกษตร ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของเงินที่ให้กู้ในแต่ละรอบบัญชี รอบปีบัญชีเลยนะ นโยบายที่เก้า ก็คือนำงบการเงินที่แสดงต่อกรมสรรพากรในการยื่นรายการภาษีเงินได้ มาประกอบการพิจารณาจัดทำธุรกิจด้านสินเชื่อ และทบทวนธุรกรรมด้านสินเชื่อ นโยบายที่สิบ ก็คือสนับสนุนการเป็นธนาคารเพื่อความยั่งยืน สำนึกรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม สังคม และอยู่ภายใต้หลักธรรมาภิบาลที่ดี และนี่ก็คือเป็นนโยบายสินเชื่อของธนาคารนะคะ ก็ทั้งหมด สิบ นโยบายด้วยกันนะคะ สำหรับคำถามข้อที่เจ็ดนะคะ ก็คล้ายๆกับข้อที่หก มันอาจจะ แปลงช้อยจากที่ข้อที่หกจะเป็นภาษาไทย แต่ข้อที่เจ็ดจะเป็นภาษาอังกฤษ ลองฟังคำถามกันนะคะ ข้อใดคือนโยบายสินเชื่อของธนาคาร กอไก่
Financial and digital literacy.
ขอไข่
Sustainable banking.
คอควาย
Public Service Account, P S A.
งองู ถูกทุกข้อ สำหรับ เฉลยข้อที่เจ็ดก็คืององูนะคะ ถูกทุกข้อ ซึ่งในช้อยเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ จากเมื่อกี้จากข้อที่หกจะเป็นภาษาไทย ก็ลองจำทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยเนาะ เผื่อเขาเอามาทั้งสองแบบ คำถามข้อที่แปด ข้อใดไม่ใช่สินเชื่อที่ธนาคารให้การสนับสนุน กอไก่ สนับสนุนสินเชื่อตลอดห่วงโซ่มูลค่า ขอไข่ สนับสนุนสินเชื่อภาคเกษตรไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของเงินที่ให้กู้ในแต่ละรอบปีบัญชี คอควาย พัฒนาผลิตภัณฑ์และกระบวนการสินเชื่อให้ความรู้ทางเทคโนโลยีดิจิทัล งองู สินเชื่อที่ขัดต่อกฎหมาย ประเพณี ศีลธรรมอันดี เฉลยข้อที่แปดนะคะ ข้อใดที่ไม่ใช่สินเชื่อที่ธนาคารให้การสนับสนุน ก็คืององู สินเชื่อที่ขัดต่อกฎหมาย ประเพณี ศีลธรรมอันดี เพิ่มเติมข้อมูลสินเชื่อที่ธนาคารให้การสนับสนุนนะคะ หนึ่ง สินเชื่อเกษตร สอง สินเชื่อห่วงโซ่มูลค่า สาม สินเชื่อเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมและพลังงานทดแทน สี่ สินเชื่อเพื่อสร้างงานในชนบท ห้า สินเชื่อเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและที่อยู่อาศัย หก สินเชื่อเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน คำถามข้อที่เก้า ข้อใดไม่ใช่สินเชื่อที่ธนาคารให้การสนับสนุนอย่างระมัดระวัง กอไก่ สินเชื่อเพื่อลงทุนในการจัดทำโครงสร้างพื้นฐาน ขอไข่ สินเชื่อเพื่อชำระหนี้สินภายนอกของเกษตรกร คอควาย สินเชื่อเพื่อซื้อที่ดิน ที่มีลักษณะเก็งกำไร งองู สินเชื่อเพื่อดำเนินธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูง หรือมีคู่แข่งจำนวนมาก ก่อนที่จะเฉลยข้อที่เก้านะคะ ก็อยากจะให้มาดูก่อนว่า สินเชื่อที่ธนาคารให้การสนับสนุนอย่างระมัดระวังประกอบไปด้วยสินเชื่ออะไรบ้างเนาะ ก็มีทั้งหมด สิบ สินเชื่อด้วยกัน สินเชื่อแรกก็เพื่อการผลิตพืชและสัตว์ที่มีความเสี่ยงสูง ที่ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีทั้งด้านการเงินและการตลาดเพื่อปิดจุดเสี่ยง สอง สินเชื่อเพื่อดำเนินธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูงหรือมีคู่แข่งจำนวนมาก สาม การลงทุนสร้างอาคารสำนักงาน สี่ สินเชื่อเพื่อลงทุนซื้อที่ดินของสหกรณ์ที่มีความเหมาะสม ห้า สินเชื่อเพื่อลงทุนในการจัดทำโครงสร้างพื้นฐาน หก สินเชื่อเพื่อชำระหนี้สินภายนอกของเกษตรกร เจ็ด สินเชื่อเพื่อลงทุนซื้อที่ดินของเกษตรกร แปด สินเชื่อเพื่อลงทุนสร้างต่อเติมปรับปรุงซ่อมแซมห้องพักให้เช่า เก้า สินเชื่อเพื่อการอุปโภคบริโภคสำหรับเกษตรกร บุคคล เพื่อความจำเป็นในการดำรงชีพ สิบ สินเชื่อเพื่อชำระหนี้สถาบันการเงินอื่นๆ แต่มีเงื่อนไขดังนี้ก็คือเป็นลูกค้าธกสและสถาบันการเงินอื่น เป็นลูกค้าเดิมที่ไปกู้ที่อื่น แล้วก็มีการเป็นลูกค้าที่ทำธุรกิจตาม วี ซี ที แล้วมาดูกันในโจทย์ว่าที่ถามว่าข้อใดไม่ใช่สินเชื่อที่ธนาคารให้การสนับสนุนอย่างระมัดระวัง กอไก่ สินเชื่อเพื่อลงทุนในการจัดทำโครงสร้างพื้นฐาน อ่ะ มี ใช่ อันนี้ใช่ ขอไข่ สินเชื่อเพื่อชำระหนี้สินภายนอกของเกษตรกร ใช่ ใช่สินเชื่อที่ธนาคารให้การสนับสนุนอย่างระมัดระวังเนาะ มาดูงองู งองูสินเชื่อเพื่อดำเนินธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูงหรือมีคู่แข่งมาก อันนี้ก็ใช่ ข้อที่ไม่ใช่ก็คือคอควาย สินเชื่อเพื่อซื้อที่ดินที่มีลักษณะเก็งกำไร ซึ่งสินเชื่อที่ธนาคารให้การสนับสนุนอย่างระมัดระวัง ก็คือเป็นสินเชื่อที่ลงทุนซื้อที่ดินของเกษตรกรนะ แต่ในช้อยเขียนว่าเพื่อเก็งกำไร ลักษณะเก็งกำไรเนี่ยไม่ใช่ คำถามข้อที่สิบ ข้อใดไม่ใช่สินเชื่อที่ธนาคารไม่ให้การสนับสนุน กอไก่ สินเชื่อเพื่อดำเนินธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูง หรือมีคู่แข่งจำนวนมาก ขอไข่ สินเชื่อสนับสนุนการทำลายสิ่งแวดล้อม สร้างมลพิษกระทบประชาชน คอควาย สินเชื่อที่ไม่ได้ประกอบกิจการในประเทศไทย งองู สินเชื่อที่ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์การจัดตั้งสหกรณ์ กทบ วิสาหกิจชุมชน นิติบุคคล และองค์กร มาเฉลยข้อที่สิบค่ะ อ่า จากโจทย์ที่ว่าข้อใดไม่ใช่สินเชื่อที่ธนาคารไม่ให้การสนับสนุน ก่อนที่เราจะตอบได้ เราต้องรู้ก่อนนะว่า สินเชื่อที่ธนาคารไม่ให้การสนับสนุน มีสินเชื่ออะไรบ้าง ก็ประกอบไปด้วย เก้า สินเชื่อด้วยกันค่ะ สินเชื่อแรกก็คือ การประกอบกิจการที่ขัดต่อกฎหมาย ประเพณี ศีลธรรมอันดี สอง สินเชื่อที่มีความเสี่ยงสูง หรือมีลักษณะเก็งกำไร ไม่มีมูลค่าเพิ่ม ไม่มีตลาดรับรอง เช่น เลี้ยงโคสวยงาม เลี้ยงนกสวยงาม เลี้ยงปลากัด หรือการกักตุนสินค้าในช่วงที่ขาดแคลน หรือการนำสินค้าฟุ่มเฟือยเป็นต้น นำเข้าสินค้าฟุ่มเฟือยเป็นต้นเนาะ อ่ะ สินเชื่อที่สาม สินเชื่อที่ผู้ขอเป็นหนี้ มีการปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าอื่น มีหนี้ผิดนัด อยู่ระหว่างการดำเนินคดี อันนี้ไม่ให้การสนับสนุนแน่นอน สินเชื่อที่สี่ สินเชื่อเพื่อซื้อที่ดินในลักษณะที่เก็งกำไร อ่า หรือซื้อที่ดินแปลงย่อยจากเกษตรกรรวมเป็นแปลงใหญ่นี้ไม่ให้ ไม่ให้การสนับสนุนแน่นอน สินเชื่อที่ห้า สินเชื่อที่ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์การจัดตั้งสหกรณ์ กองทุนหมู่บ้าน วิสาหกิจชุมชน นิติบุคคล และองค์กร อันนี้ไม่ให้แน่นอน หก สินเชื่อที่สินค้าที่มีลักษณะดำเนินการเหมือนแชร์ลูกโซ่ นี่ก็ไม่ให้ เจ็ด สินเชื่อสร้างโรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจชุมชนเลย อันนี้ก็ไม่ให้ แปด สินเชื่อที่ไม่ได้ประกอบกิจการในประเทศไทย นี่ก็ไม่ให้ และ เก้า สินเชื่อสนับสนุนการทำลายสิ่งแวดล้อม สร้างมลพิษกระทบประชาชน นี่ก็เป็นสินเชื่อที่ธนาคารไม่ให้การสนับสนุนทั้งหมด เก้า สินเชื่อด้วยกันนะคะ อ่ะ แล้วมาดูกันว่าในข้อที่สิบเนี่ย ข้อไหนที่ไม่ใช่สินเชื่อที่ธนาคารไม่ให้การสนับสนุน เรามาดูที่ขอไข่ สินเชื่อสนับสนุนการทำลายสิ่งแวดล้อม สร้างมลพิษกระทบประชาชน เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลย คือสินเชื่อที่เก้า อันนี้ใช่แน่นอน อ่ะ ขอควาย สินเชื่อที่ไม่ได้ประกอบกิจการในประเทศไทย อันนี้ก็ใช่ งองู สินเชื่อที่ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์การจัดตั้งสหกรณ์ กองทุนหมู่บ้าน วิสาหกิจชุมชน นิติบุคคล และองค์กร อันนี้ก็ไม่ใช่ คำตอบที่ถูกต้องข้อใดที่ไม่ใช่สินเชื่อที่ธนาคารไม่ให้การสนับสนุนก็คือ กอไก่ สินเชื่อเพื่อดำเนินธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูง หรือมีคู่แข่ง จำนวนมาก อันนี้ นะคะ คือคำตอบที่ถูกต้อง